สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สันามศุภชุดกีฬานะคะ
บ
วันนี้มารีวิวกับงานผ้ากันเปื้อนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีนายแบบมาด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ในแบบในแบบใส่ผ้ากันเปื้อนสีฟ้านะคะ แต่งานจริงของลูกค้าคืองานมาจากกลายไทยนะคะ ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนสีดำงานจริงเรามีทั้งมีครบทุกสีเลย
ใช่ครับ
เหลืองดำแดงส้มเขียวฟ้าม่วง มีครบหมดเลยสำหรับใครอยากได้ผ้ากันเปื้อนนะคะ
ใช่ครับใช่
ลองดูรีวิวคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมีทั้งแบบที่ ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ จากทีมกายไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็มารีวิวให้ดูว่าผ้ากันเปื้อนของเรามีมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าก็คือจะสามารถใส่โลโก้ของร้านได้นะคะ
ใช่ครับ
อย่างของทีมนี้นะคะ จะเป็นพี่ๆมาจากกลายไทยนะคะ
ร้านอาหารครับ
ก็คือทอดมันปลากรายนั่นเองค่ะ
ใช่ครับอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลศาลายานี่เองไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่ที่ห้างด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อเอี๊ยมนะคะ เอ้ยไม่ใช่เสื้อเอี๊ยมเสื้อผ้ากันเปื้อนเอ่อผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน
เป็นสายเป็นสายด้านหน้าสองสายนะคะ แล้วก็จะมีเชือกผูกด้านหลังขอดูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอา แบบนี้แล้วกันแทมแทมนี่แล้วก็มีเชือกผูก
ด้านหลังนะคะจะเป็นไขว้กันที่สวมคอลงมานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเชือกผูกให้แน่น
แล้วก็จะมีเชือกด้านหลังด้วยเพื่อที่จะให้กระชับเข้าตัวมากขึ้นนะคะ
ๆอ่า แอ๊ะ
ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนั้นหันหลังไว้เลยก็ได้หันหลัง
อ่าไปข้างหลังแล้วนะครับ ปึ๊บ
ค่ะ ส่วนระยะของเสื้อนะคะ จะพอดีจะยืนอยู่ประมาณ
อ่าดูครับ
ช่วงหน้าขาพอดีนะคะ
แทมแทม
ที่ที่แอดมินยืนอยู่อันนี้นะคะ ก็จะประมาณพอดีกับคนใส่อันนี้จะเป็นระยะมาตรฐานนะคะ
มีกระเป๋าด้วยนะ
แล้วก็ความพิเศษนะคะก็คือ ข้างซ้ายล้วงไปเลยค่ะ ข้างซ้ายล้วงปุ๊บ ก็คือล้วงได้เลย
อ่ะดูได้เลยครับใส่มือถืออะไรอย่างเงี้ยใส่สมุดโน้ตแล้วจดของอ่าปากกาสมุด
ใช่ ใส่ของใส่มือถือใช่ใช่ค่ะ
ส่วนด้านซ้ายจะมีซิปไว้เก็บตังค์
ด้านซ้ายจะมีซิป
เก็บตังค์ลูกค้ามาใส่
อ่ารูดซิปหน่อยครับรูดซิปหน่อยครับ
ตังค์เก็บตังค์แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ไม่หลุด
ไม่ใช่ด้านซ้ายด้านขวา
อ่าได้
ถ้าด้านขวาของคนที่ใส่ ผ้ากันเปื้อนนะคะ
ครับ
จะมีซิปอยู่ อันนี้ อันนี้นะคะ ด้านนี้จะมีซิป
อ่ามีซิป
ด้านนี้ ด้านนี้ไม่มีซิปใช่
ครับ
แล้วก็จะสามารถรูดซิปได้เพื่อป้องกันเงินหล่นหรือว่าเงินทอนที่เราใส่ไว้ในกระเป๋านั่นเองนะคะ
อืม
ก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็เป็นแบบดีนะคะ ขอดูผ้าใกล้ๆได้ไหมคะ ขอดูผ้าใกล้ๆ อันนี้เรามางานใกล้มากนะคะ งานผ้านะคะก็จะ พอพอมีน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ ใส่สบายนะคะ ผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อผ้านะคะ แล้วจะมีการเก็บตะขอบของงานนะคะ ผ้ากันเปื้อน เก็บตะขอบแบบนี้ โดยที่ถ้าเป็นสีฟ้านะคะ เราก็เล่นตัดขอบด้วยสีขาว แล้วก็จะมีผ้าสีอื่นด้วย แต่ถ้าเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นสีดำของลูกค้า เราจะตัดขอบเป็นสีดำนะคะ เพื่อคุมโทนมากที่สุดนะคะ
เอาใกล้ๆเลยครับ
อันนี้นะคะ
ก็สวยครับส่วนมากก็จะชอบสีดำกัน
นี่ค่ะ สีดำนะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะไม่เลอะง่าย
อืมครับ
ใส่แล้วก็จะดูเป็นสีมาตรฐานคุมโทนที่สุดนะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ ก็คืองานโลโก้ค่ะ งานโลโก้ตรงนี้นะคะ จะเป็นงานพิมพ์ทั้งชิ้นที่จะไม่สามารถทะลุได้นะคะ แล้วก็ใส่สบาย ให้ดูนะคะ งานจริงก็จะสวยคมชัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเรียบเรียบมากๆนะคะ เรียบไปกับตัวของเนื้อผ้าเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือความละเอียดของงานนะคะ แล้วก็โลโก้กายไทยนะคะ งานจริงก็สวยมากค่ะ เพราะว่าเป็นแบบที่ลูกค้าทำอยู่แล้วนะคะ สำหรับใครสนใจแฟรนไชส์ทอดมันปลากายก็ติดต่อมาได้ที่กายไทยเช่นกันนะคะ แล้วก็ให้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับช่องที่เป็นซิปกับกระเป๋านะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นช่องซิปนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใหม่ผ้าใหม่ เพราะฉะนั้นซิปเรายังไม่ได้เปิดนะคะ ลูกค้าก็ถนัดซ้ายถนัดขวารูดได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะของกระเป๋านะคะ จะไม่มีซิปนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ล้วงหยิบของได้สะดวกที่สุดเลยนะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็ความลึกของซิปนะคะ ลึกของกระเป๋าก็ลึกได้เกือบท่อนแขนหนึ่งเลย คือลึกมากนะคะลึกมากๆ
ใช่ครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะ สวยมากนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ของพี่ๆร้านกลายไทยนะคะ ที่สั่งงานเสื้อ งานเสื้องานผ้ากันเปื้อนเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นสีดำค่ะ สีดำเป็นสีมาตรฐานอยู่แล้ว สำหรับใครอยากได้ก็สั่งได้เลยค่ะ มีของพร้อมติดโลโก้ได้นะคะ สั่งได้ สำหรับสีฟ้าก็สวยนะคะ สีอื่นมีอีกสีหนึ่งคือสีส้มนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินหยิบให้ดูนะคะ
สักครู่นะครับสักครู่
สีส้มก็สวยมาก สำหรับแม่ค้าร้านค้าก็สั่งได้ค่ะ
ใช่เห็นเด่นเลยครับแทมแทมแทมนี่สีส้มเลย
สีส้มนะคะ ก็จะมีการตัดขอบเหมือนกับสีฟ้าเลย
ใส่เลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นโทนสีสว่างนะคะ ด้านหลังนะคะ ผูกได้
โอ้ย
ค่ะ โอเค อ่ะ ไปยืนไกลๆเลยครับ
มีไกลๆด้วย
ไปยืนไกลๆ เพราะจะได้เห็นแบบเต็มตัว
นี่ครับแทมแทม
นี่ อันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้มก็สวยค่ะ
อ่าสว่างนะครับ
แล้วแต่แล้วแต่ร้านชอบนะคะ บาง บางคนชอบสีสว่าง แต่พอเป็นสีสว่างอาจจะเลอะง่ายนิดนึง ก็จะเห็นชัดนิดนึง แต่ถ้าเป็นสีดำคือสีมาตรฐานที่ เอ่อ เลอะอาจจะเห็น ไม่ ไม่เห็นเลยดีกว่า เห็น เห็นยากมากนะคะ เพราะว่าผ้าที่เราทำมาใช้ก็คือเป็นผ้า เป็นผ้ามีน้ำหนักอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีการเย็บขอบให้ลูกค้าด้วย มีการ เอ่อ เขาเรียกว่ามีการยึดด้านหลังให้ด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่ลูกค้าใส่จะได้กระชับเข้าตัว เวลาเดินก็จะไม่ปลิวนะคะ เพราะว่าสามารถยึดด้านหลังได้ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้ผ้ากันเปื้อนนะคะ พร้อมติดโลโก้ของร้านนะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณร้านกายไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เซ็นทรัลศาลายาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ